สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปในคลิปนี้ เราจะมาตรวจสอบพลังงานของคุณ น่ากลัวที่สุดในสายตาของคนที่คิดแข่งขันกับคุณนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณน่ากลัวแค่ไหนสำหรับใครบางคนที่คิดจะแข่งขันกับคุณแล้วเขาแข่งขันกับคุณอย่างไร แข่งขันกับคุณเรื่องอะไรนะคะส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ วีโก้ราศีกันธาตุดิน Earth ธาตุดินพฤษภกับมังกร Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสธาตุดิน Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ Pisces ราศีมีนธาตุน้ำ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มี หก สิบเก้า สิบแปด ยี่สิบหก แปด สิบสี่ แล้วก็ สิบสอง นะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจับได้ไพ่พรหมยานมีไพ่เทพจันทร์แล้วก็พญายมราช พลังงานของเทพจันทร์ณตอนนี้เวลานี้นะคะ ก็มีในเรื่องของตัวของคุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวได้ง่ายนะคะ ขี้สงสัย ขี้ระแวง หวาดระวังภัย แล้วก็มีลักษณะของคนที่มีอารมณ์แปรปรวน แล้วก็มีลักษณะของการที่ตัวของคุณเนี่ยมีความรู้สึกความนึกคิด อารมณ์อ่อนไหวไม่มั่นใจในตัวเองลังเล แปรปรวน จิตใจรวนเรเพ้อฝัน วิตกจริต หวาดระแวง กลัวสูญเสีย กลัวการพลัดพรากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรัก และก็ยังเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่ดีนะคะ เป็นช่วงที่ตัวของคุณเนี่ยจินตนาการแล้วก็อารมณ์ศิลปิน ทำให้ตัวของคุณเข้าถึงความรู้สึกความนึกคิดนะคะของผู้อื่นได้ แต่คนอื่นเขาจะเข้าถึงคุณไม่ได้นะคะ ฉะนั้นตัวของคุณนะคะจะเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ความจำดี เรียนเก่ง มีความรับผิดชอบนะคะ เป็นคนที่เอาใจใส่นะคะ เป็นคนที่เจ้าระเบียบ เป็นคนที่เข้าใจโลก แล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะมีความคิดอ่านจินตนาการกว้างไกล มีความรับผิดชอบ มีความละเอียดนะคะ ช่วงนี้ก็จะอารมณ์ศิลปินเล็กน้อยนะคะ เศร้าๆ เหงาๆ ดาวๆ และมีพลังงานของไพ่พญายมราชนะก็เป็นเทพเจ้าแห่งความตุยของมนุษย์นะที่จะเหมือนกับว่าตัวของพญายมราชจะมีหน้าที่พิจารณาลงโทษบุญและก็บาปการกระทำนะของบุคคล แล้วก็เป็นผู้ที่เหมือนกับลงโทษทันบุคคลที่ ทำไม่ดี ต่างๆนะคะในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยจะเป็นผู้ที่พิพากษาบาปบุญคุณโทษนะของคนที่อ่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะก็เหมือนกับว่าจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันถาโถมรุมเร้าระวังอุบัติเหตุเพศภัยภัยธรรมชาติต่างๆการสัญจรรวมทั้งในเรื่องของ สงครามด้วยนะคะ วันนี้จับได้ไพ่ที่ค่อนข้างจะรุนแรงไม่ว่าจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับดาวอังคาร เทพพระอังคารแล้วก็ไพ่พระแม่กาลีนะคะก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะก็เตรียมตัว รับมือป้องกันนะ ใครๆที่อยู่แถวๆชายแดน นะคะก็เตรียมตัวนะอย่านอนหลับสนิทจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะ ส่งผลทำให้ เกิดความเดือดร้อนตามมานะคะเราต้องเตรียมตัวหรือว่าห่างๆไว้นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะธุรกิจการงานนะคะสำหรับใครก็มีปัญหาเรื่องการงานนะธุรกิจล้มเหลวถูกเลิกจ้าง ถูกไล่ออกจากงานได้นะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วกระทันหันเกิดขึ้นควรระมัดระวังปัญหาการเงิน นะคะปัญหา การดำรงชีวิตนะคะอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆนะคะการเดินทางการสัญจร นะทุกสิ่งทุกอย่าง จะทำให้เกิดความทุกข์ ทรมาน นะคะก็เป็นช่วงในเรื่องของการรับผลกรรมนะคะเตรียมตัวนะระมัดระวังไว้ก็ เตือนไว้นะคะให้ทุกคนทุกท่านมีสติในการใช้ชีวิตนะคะแต่ก็ไม่ไม่ตื่นตระหนกนะคะแล้วก็ไม่ประมาทด้วยนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณที่สายตาของคนที่เขาคิดอยากจะแข่งขันกับคุณเขาเห็นอะไร เขาเห็นอะไรในตัวของคุณที่เขามีความรู้สึกว่าเขาสู้คุณไม่ได้หรอกนะคะ คนที่เขาคิดอยากจะแข่งขันกับคุณนะคะ เขาเห็นอะไรในตัวของคุณที่เขาสู้คุณไม่ได้ ตัวของคุณนะคะ คือในความคิดในความรู้สึกของคุณเนี่ย เขาไม่สามารถคาดเดา นะคะความคิดของคุณได้ว่าคุณกำลังคิดจะทำอะไรอยู่ และคุณเป็นผู้ที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคุณเป็นผู้นำคุณเป็นผู้ที่มอบความรู้นะคุณเป็นผู้ที่ชี้แนะช่องทางแนวทางนะให้โอกาสผู้อื่นนะให้แสงสว่างให้ความรู้กับผู้อื่นนะคะเป็นผู้ที่อยู่ในแสงอะนะคะเป็นเป็นคนที่เหนือกว่าคนอื่นในด้านของความรู้ความสามารถ เป็นแหวนเพชร <laughs> นะคะเป็นคนที่มีคุณค่า นะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเหนือแล้วก็โดดเด่นนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ตัวของคุณนะคะ อาจจะ ถูกใครบางคนที่แบบเหมือนต้องการอยากจะขัดขวาง โอกาสความสำเร็จของคุณนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาอยากได้อยากเป็นเหมือนคุณเนี่ยเขาทำไม่ได้ไง เขาโดนดึงไว้นะ เขาโดนฉุดรั้งโอกาสนะ ความสำเร็จไว้ แล้วเขาก็อยากเป็นเหมือนคุณ เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีในเรื่องของการที่สามารถควบคุม สามารถที่จะ เห็นสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ แล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นหมอดูเนี่ยก็คือเหมือนกับรับรู้เรื่องราวสถานการณ์หลายๆอย่างได้ นะ เขาแอบมองแอบดูแอบเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับคุณ นะคะ เพื่อที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง และเขาก็รู้ว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับ เคยประสบพบเจอเหตุการณ์สถานการณ์ ความทุกข์ความเจ็บปวดมา แล้วก็นะสามารถที่จะชำระล้างจิตใจหรือว่าเหมือนกับ อ่า หายเองด้วยตัวของคุณเองอ่ะ คือเป็นคนที่เหมือนกับว่าเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้ ตื่นรู้ได้ เข้าใจได้ เห็นไหมมีพลังงานของคนที่ คิด อยากจะแทงข้างหลังคุณ ทำร้ายคุณนะคะ เพราะว่าเห็นคุณมีความสุข มีความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ เออ คุณอาจจะอยู่ในกลุ่มที่แบบเป็นคนที่มีแสงมีความรู้ความสามารถโดดเด่นมากกว่าเขา ในขณะที่เขาอยู่ในมุมมืดหรือว่าไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานเหมือนคุณได้เก่ง สู้คุณไม่ได้ หรือว่าเขาอาจจะมีความรู้แต่ เขาอาจจะไม่มีความโดดเด่นเหมือนคุณนี่คือนะคะพลังงานของคนที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณ แล้วก็รู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยคือสามารถที่จะ ทำภารกิจการงานนะคะ ประสบความสำเร็จ โดยที่แบบไม่กลัวสิ่งใด เพราะว่าคุณมีประสบการณ์ คุณมีเหตุการณ์ คุณมีเรื่องราวที่คุณผ่านมาเยอะแยะมากมาย ทำให้ตัวของคุณได้เรียนรู้ แล้วก็เข้าใจการรู้จักเอาตัวรอดนะคะ เรามาดูกัน คุณน่ากลัวที่สุด ในสายตาของคนที่คิดแข่งขันกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานนะคะ มาดูซิว่า พลังงานของคนที่เขาคิดอยากจะแข่งขันกับคุณเนี่ย เขานะคะ เป็นกลุ่มคนแบบไหนนะ กลุ่มคนที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณนะคะ เป็นพลังงานแบบไหน The Chariot เป็นนักรบ ราศีกรกฎได้ ราศีสิงห์ The Strength The Temperance ราศีธนูนะคะ ราศีพฤษภ พฤษภ มีน ราศีกันนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าเขาเนี่ย อ่า เป็นคน ที่มีความขยัน อ่า มีความอดทนเหมือนคุณเลย นะคะ แล้วก็แสดงออกถึงความที่แบบอยากจะเปลี่ยนแปลงในชีวิตตัวเองอะนะคะ เออ เป็นคนที่ค่อนข้างที่อยากจะมีความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ อยากรวย อยากเก่ง อยากเด่น อยากดัง อยากประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง เขามีการทำธุรกิจการงานเหมือนเหมือนกันกับคุณนะถ้าคุณทำอาชีพนะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นหมอดู ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ คนคนนี้นะคะ แอบ สังเกตชีวิตของคุณ นะคะ บางคนท่านก็มีเครือญาตินะคะ ที่เหมือนกับว่า รู้สึกอยากจะแข่งขันความร่ำรวย แข่งขันความสำเร็จกับคุณ แข่งขันในเรื่องของธุรกิจการลงทุนนะคะ บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็พลังงานของคนที่อยู่ไกลๆนะคะ ที่เขารู้จักกับคุณ พลังงานของคนที่เคยทำงานร่วมกันกับคุณ คนที่เคยจีบคุณ คนที่เคยเป็นแฟนกับคุณ คนที่คุณกับเขานะคะ เคยเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นภรรยาเป็นสามี คนที่คุณกับเขาช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงิน นะคะ พลังงานของคนเหล่านี้เขา อยากจะแข่งขันกับคุณในเรื่องของความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความสุข นะคะ แล้วเขาคิดจะทำ ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยสนใจ การทำงานของคุณ สนใจชีวิตของคุณ แล้วก็มีการส่อง มีการสืบ มีการดูชีวิตของคุณด้วยนะคะ แล้วก็มองบางทีก็มีพลังงานของคนที่เสียดายก็ได้ สำหรับใครนะเคยแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่ อ่า มีคู่รักคนรักที่แบบเหมือนเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็ได้เช่นกัน นะนี่คือพลังงานของคนที่เขาคิดอยากจะแข่งขันกับคุณนะคะ เรามาดูซิว่า คุณน่ากลัวที่สุดในสายตาของคนที่คิดจะแข่งขันกับคุณ เป็นเรื่องอะไร มาดูสิ่งที่เขาเห็นว่าคุณน่ากลัวดีกว่านะคะ The Strength อดทนจ้า เอาอยู่นะคะ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่มีเรื่องของการควบคุม พฤติกรรมนะคะ แล้วก็มีเซนส์เอาอยู่ทุกสถานการณ์ คุณรู้เลย ว่าใครมาดีใครมาร้ายนะ ใครแสดงออกกับคุณยังไง แม้คุณจะรู้ว่าเขาคิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ แต่คุณก็สามารถที่จะ เออ เรียกว่าเหมือนเอาตัวรอดได้อะ ถ้าเขาคิดจะหักหลังคุณ ทำร้ายคุณทีหลังเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะสู้รบปรบมือเขาได้นะคะ หรือว่าเอาอยู่อะนะ คือไม่กลัว คุณก็ไม่กลัวในพฤติกรรมนะ ในสิ่งที่เขาจะทำกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นนะ ต่อหน้าหรือว่าลับหลัง เพราะว่าคุณเหมือนกับ คือจริงๆแล้ว ความรักความเมตตาที่คุณให้กับทุกคนเนี่ย คุณไม่ได้ไว้ใจ นะคะ คุณเก็บมันไว้ในใจ คุณเก็บความรู้สึกนะคะ บางสิ่งบางอย่างไว้ในใจ แล้วคุณก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดอะนะ คุณเหมือนกับว่าพูดหรือว่าแสดงออกอ่าไปในเรื่องที่แบบมันไม่ใช่ความลับ นะคะ แล้วก็ไม่ไม่มีผลต่อการดำรงชีวิตของคุณด้วย ฉะนั้นสิ่งที่คุณพูดหรือว่าแสดงออกไปเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันจะไม่มีผลใดๆนะกับการทำงานของคุณนะกับอาชีพของคุณไม่มีผลเสียเลยนะคะ เขาก็เลยเห็นว่าตัวของคุณเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครง่ายๆ นะคะ ไม่ได้สนิทสนมกับใครง่ายๆ ไม่เปิดเผยความลับใดๆกับใครง่ายๆ นี่คือสิ่งที่เขาเห็นนะ คุณน่ากลัวจริงๆนะคะ และ เขา เห็นว่าคุณน่ากลัวเรื่องอะไร ความสุขที่คุณมี ครอบครัวที่คุณมีนะคะ ความสุขความสมบูรณ์แบบครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่ มีในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลการมีความรักมีความเมตตามีความมั่นคง เขาบอกว่าพื้นฐานชีวิตของคุณ คุณมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ นะคะ คุณมีญาติพ่อแม่พี่น้อง คุณมีคนที่คอย support คุณ เป็นกำลังใจให้กับคุณอยู่เสมอนะคะ คุณจึงไม่ได้สนใจว่าไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไร นะคะ เอ่อ ความทุกข์ยากความลำบากแค่ไหนนะ เจอวิบากกรรมอะไรมาเนี่ย ตัวของคุณผ่านมันได้อะ เพราะว่ากำลังใจที่คุณได้รับจากคนในครอบครัวของคุณ จากญาติพ่อแม่พี่น้องของคุณนะคะ แล้วก็ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะคะ เป็นคนที่รักความถูกต้อง เป็นคนที่มีศีลธรรม นะคะ ก็เลยทำให้สิ่งเหล่านี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ความกตัญญู นะ ความรักที่คุณมีต่อครอบครัวเนี่ย เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ หรือว่าแม้คุณจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ หรือว่าท้อแท้ท้อถอยอะไร นะ คนที่เป็นครอบครัวคุณอะคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ นะคะ ก็เลยทำให้ตัวของคุณคือแบบ เรียกว่าเป็นคนที่มีความสุข อยู่ท่ามกลางปัญหาต่างๆได้ และตัวของคุณนะเป็นคนที่มีจิตใจดี ช่างพูดช่างเจรจามีเสน่ห์ นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า อ่ะ มีพลังงานของการที่ รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง เพราะอะไร เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนเข้าใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นสังคมนะ สังคมที่ ไม่ยอมรับคุณนะ สังคมที่เกลียดชิงชังคุณ สังคมเพื่อนนะคะ คุณไม่ได้สนใจอ่ะ เออ ใครจะเกลียดฉัน ใครจะนินทาฉัน ใครจะใส่ร้ายป้ายสีฉันนะคะ ฉันสามารถที่จะ ทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นได้นะฉันทำทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัวของฉันนะคะคุณน่ากลัวก็ตรงที่ตัวของคุณเนี่ยไม่ยอมแพ้นะต่อพฤติกรรม คำพูด การกระทำของคนที่คิดร้ายกับคุณนะคุณสามารถไปเริ่มต้นใหม่ได้เปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะไปทำสิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลานะคะคือคุณคุณเป็นคนจิตใจดีอ่ะคุณทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะไปอยู่ที่ไหนใครๆก็รักไอ้คนที่เป็นศัตรูเนี่ยนะกลัวคุณเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยคือเป็นคนที่เหมือนกับว่าเข้ากับทุกคนได้ง่ายๆ และตัวของคุณนะคะที่น่ากลัวในสายตาของศัตรูก็เป็นความชัดเจนความชัดเจนความตรงไปตรงมาความยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องนะคะตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจนนะกับสิ่งที่ตัวเองทำ นะคะเป็นคนที่เหมือนเชื่อมั่นในตัวเองอะนะคะสิ่งที่เลือกสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะทำให้ตัวของคุณเหมือนกับมีในเรื่องของความมั่นคงอาชีพการงานนะคะความน่าเคารพความน่าเกรงใจนะคุณรักตัวเองนะคุณเหมือนกับว่าคือไม่ได้สนใจที่แบบจะต้องไปแคร์คำพูดแคร์สายตาของคนอื่นนะคนที่ไม่ชอบคุณเขาก็มองคุณเป็นศัตรูนะคะเป็นคู่แข่ง แต่นะคะคุณสามารถที่จะไปทำธุรกิจการงานหรือว่าไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในสังคมที่เขาให้เกียรติคุณแล้วก็ยกย่องคุณส่วนไอ้คนที่แบบคิดคิดไม่ดีกับคุณคิดจะเป็นคู่แข่งกับคุณเนี่ยคุณบอกเออไม่สนอะนะคะฉันไม่แคร์อะไรขนาดนั้นก็เลยทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่า ไม่ว่าเขานะคะคิดจะทำร้ายทำลายคุณแค่ไหนก็ตามแต่คุณคือแบบสามารถที่จะปล่อยปล่อยวางได้นะคะไม่เครียดไม่กดดันตัวเองนะคะไม่สนใจว่าฉันจะต้องทำอะไรโดดเดี่ยวเดียวดายคนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียวฉันไม่จำเป็นนะคะฉันไม่จำเป็นต้องแคร์ว่าต้องมีเพื่อนเดินอยู่เคียงข้าง นะคะทำอะไรคนเดียวก็ชนะ นะคะชนะอุปสรรคชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้นี่คือนะสิ่งที่เขาเห็นว่าคุณน่ากลัวคือทำอะไรได้คนเดียวแล้วก็ทำได้ประสบความสำเร็จด้วยนะโดยไม่ต้องหวังในเรื่องของการที่แบบจะต้องให้ใครมาอยู่เคียงข้างคอยสนับสนุนคุณน่ากลัวยังไงความพยายาม ความพยายามที่ตัวของคุณเนี่ย จะหลุดพ้น หลุดพ้นในเรื่องของ อ่านะคะการถูกใส่ร้ายป้ายสีการถูกนินทาการถูกเอารัดเอาเปรียบการถูกคดโกงนะคะผู้คนที่เขาเหมือนกับว่าเขาอาจจะเอารัดเอาเปรียบคุณคดโกงคุณหรือว่าพูดไม่ดีกับคุณทำร้ายคุณนะคุณก็รู้แหละว่าผู้คนเหล่านี้นะเขารวมหัวรวมกลุ่มรวมก้อนกันนะคิดอยากจะทำลายคุณนะทำให้คุณเหมือนกับล้มเลิกความตั้งใจในเรื่องของอาชีพการงานหรือว่าบางท่านโดนเลื่อยขาเก้าอี้โดนแย่งชิงผลประโยชน์หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับอาชีพการงานของคุณโดยการที่แบบเหมือนเขาใช้คำพูดใช้การกระทำของเขานะคะทำให้คุณเหมือนกับ เรียกว่าท้อถอยเหน็ดเหนื่อย แต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้นะคะขนาดเขารวมกลุ่มรวมก้อนกันเนี่ยนะคะมา รุมกินโต๊ะคุณเขายังทำอะไรคุณไม่ได้เลย เพราะว่าคุณนิ่งคุณเฉย คุณไม่สนใจ คุณไม่ต่อกร คุณรู้เท่าทันเหลี่ยมของเขานะเหลี่ยมของคนที่คิดอยากจะชนะคุณอ่ะ ยิ่งคุณนิ่งคุณเฉยคุณไม่สนใจ เขารู้สึกว่าตัวของเขาแบบทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวของคนที่คิดร้ายนะคะ คุณก็เลยเป็นคนที่น่ากลัวมาก นิ่งแบบไม่แคร์ นิ่งแบบไม่สนนะคะ คุณน่ากลัวที่สุดในสายตาของคนที่คิดแข่งขันกับคุณ ถึงขนาดที่แบบว่าความจริงจังของคุณเนี่ย ความเด็ดขาด ความชัดเจนของคุณ คือการที่ไม่สนใจเลย จบเป็นจบนะคะ ไม่ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกเพื่อนนะคะ มิตรภาพใดๆ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่เป็นคู่รักคนรักนะ คุณก็สามารถตัดได้ คุณไม่เอาอะนะคะ ไม่มีประโยชน์ อารมณ์ที่เหมือนกับว่าถ้าทรยศหักหลังฉันนะ เออ แล้วก็ทำให้ฉันผิดหวังล้มเหลวนะคะ คืออุตส่าห์ทุ่มเทความรักอุตส่าห์มอบมิตรภาพที่ดีให้กลับมาทรยศหักหลัง คุณบอกไม่เอาเลยนะคะ เรียกได้ว่า อ่า กลุ่มอสรพิษ กลุ่มงูพิษร้าย กลุ่มคนที่แบบชอบทำให้ชีวิตของคุณเหมือนกับว่าคือเจ็บปวดเสียใจเนี่ยนะคะ เขาไม่เอาเลย เพราะว่า อ่า ตัวของคุณเนี่ยไม่เอาเขาเลย เพราะว่าตัวของคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ คือให้ก่อนไง ยอมเป็นผู้ให้ก่อน แล้วพอเหมือนกับให้แล้วเขาคิดจะเอาเปรียบหรือว่าทำร้ายคุณเนี่ย คุณก็คือไม่สนใจอะนะคะ เออ ในสิ่งที่ให้ไปก็คือแบบเหมือนให้เลย ไม่ว่าจะเป็นให้สิ่งของเงินทอง ให้ความรักนะ ให้ความเชื่อใจไว้ใจนะคะ เมื่อทรยศหักหลังกันแล้วก็ไม่ต้องมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกนะ นี่คือความน่ากลัวของคุณนะ ตัดเป็นตัดจบเป็นจบนะคะ เรียกได้ว่าคืออาจจะเหมือนกับไม่ได้ถือโทษ ไม่ได้โกรธแค้นอะไรนะคะ แต่ก็เหมือนกับคือไม่ได้สนใจอะ แล้วตัวของคุณมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขารู้สึกว่าคุณน่ากลัวเซนส์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่เบื้องหลัง สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชาที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ อ่า เรียกว่าสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาได้นะคะ มีพรายกระซิบบอกคุณหรือเปล่า คุณเป็นคนมีเซนส์ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆนะคะ อย่างเช่น อ่า ถ้าแบบมีกลุ่มคนที่คิดร้ายกับคุณ ก็อาจจะมีใครบางคนที่แบบเหมือนเข้าข้างคุณนะคะ มาเป็นพรายกระซิบบอกคุณให้คุณระวังตัวก็ได้ หรือแม้กระทั่งมีบางสิ่งบางอย่าง ที่เหมือนกับว่าตาเปล่าเรามองไม่เห็น คิดอยากจะทำลายคุณกลุ่มพวกของคุณไสยต่างๆเนี่ยคุณก็เซนส์สัมผัสได้ เพราะคุณเป็นคนที่แบบเหมือนมีเซนส์แล้วก็สวดมนต์นะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้ หรือแม้กระทั่งตัวของคุณมีการบล็อกตัวเองนะจากพลังงานของคนที่คิดร้ายนะก็เลยทำให้คนเหล่านั้นทำอะไรคุณไม่ได้ เหมือนมันเป็นเกราะป้องกันไม่ให้คุณเจอพลังงานนะคะสิ่งเร้นลับลี้ลับต่างๆเนี่ยแปดดาบคือตัวของคุณบล็อกตัวเองอะ่ะไม่ให้เอาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง คืออาจจะมีพลังงานบางอย่างบอกคุณนะว่าอย่าไปยุ่งนะอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าให้สวดมนต์นะให้นั่งสมาธินะก็จะเป็นผลทำให้ตัวของคุณหลุดนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะเพราะว่ามันมันเหมือนกับมีใครบางคนที่แบบเห็นความสำเร็จของคุณนะเห็นความสุขของคุณแล้วรู้สึกหมั่นไส้อาจจะส่งของส่งพรายอะไรบางอย่างมาหาคุณก็ได้นะคะแต่คุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะ และคุณน่ากลัวยังไงในสายตาของคนที่คิดจะแข่งขัน ตัวของคุณเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เกิดมาเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะเออผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาผ่านเรื่องราวที่บาดเจ็บนะคะความทุกข์อกทุกข์ใจความเครียดนะกว่าที่จะประสบความสำเร็จกว่าที่จะเหมือนกับว่าตื่นรู้ได้กว่าที่จะเข้าใจสัจธรรมวิถีชีวิตกว่าที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังได้เนี่ยเห็นไหมตัวของคุณก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันความเจ็บปวดความเจ็บปวดหล่อหลอมให้ตัวของคุณ กล้าคิดกล้าทำนะคะเข้มแข็งทางด้านของจิตใจนะคะบททดสอบที่ทำให้คุณเรียนรู้ถึงความเจ็บปวดความสูญเสียและแปรเปลี่ยนมาเป็นความสำเร็จได้ในที่สุดเพราะว่าความอดทนเพราะว่าความมุ่งมั่นความไม่อยากจะจมอยู่กับอดีตหรือว่าความทุกข์ใดๆก็ทำให้ตัวของคุณประสบความสำเร็จได้นี่คือความน่ากลัวของคุณเขารู้ว่าคุณน่ะผ่านอะไรมาเยอะจิตใจต้องเข้มแข็งจิตใจต้องมีแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีความดีคุ้มครองปกป้องนะมีครูบาอาจารย์อะไรต่างๆนะคะคนที่คิดจะแข่งขันคุณก็เลยแข่งกับคุณไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณประสบความสำเร็จด้วยนะคะจากการผ่าน สนามรบมาเยอะแยะมากมายนะผ่านความทุกข์ผ่านปัญหาต่างๆมาจนประสบความสำเร็จนี่คืออ่าคนที่เขาคิดอยากจะแข่งขันกับคุณเขารู้สึกว่าเขาแข่งไม่ได้อะนะคะคุณเป็นคนที่รู้อะไรเยอะจนแบบ เรียกว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณเหมือนแสดงออกมาหรือว่าพูดออกมาหรือว่าประสบความสำเร็จได้เพราะว่า สิ่ง ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคุณนั่นแหละทำให้คุณเหมือนกับมีความอดทนมากๆนะคะจิตใจที่เข้มแข็งมากๆก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเขาไม่สามารถแข่งขันกับคุณได้นั่นเองขอบคุณทุกการติดตามค่ะ